ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับช่องกายพันธุ์สตูดิโออีกแล้วนะคะ อย่างที่เรารู้กันเนาะว่า ตอนนี้คุณสาเราไม่อยู่ เราก็ต้องดูแลต้นไม้แทนคุณสา แล้วก็ รอบที่แล้วเราก็ผสมพันธุ์บอนไปแล้ว ทีนี้เราจะพามาดูต้นไม้หลังบ้านเรา กล้วยไม้ฉันสู้ชีวิตมากจ้ะ นี่นะคะ คุณนางอ่ะเพาะพันธุ์ไว้เว้ย แล้วก็ <laughs> คือมันโตจนแบบ เลยกะละมังแล้วนะ แล้วก็นี่มีอีพวกต้นเล็กๆ พวกเนี้ย ก็ปล่อยให้เขาโตไป โตดีมากเลยนะหลังบ้านนะทุกคน ทีนี้มาดูนี่จ้ะ คือฉันเห็นแล้วฉันสงสาร ก็เลย วันนี้เราจะมาทำการ เอ่อ ใส่ถุงใหม่ เขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนขยายพื้นที่ให้เขานิดนึงเนาะ กะละมังนี้นะ คือแบบว่า โตจนจะ ดีดไอ้แผ่นไอ้นี่ออกมาอยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวเรามา จัดการกันเลยดีกว่า นี่นะคะทุกคน อุปกรณ์นะ มีแค่ถุงกับเชือก กรรไกรด้วย ปิดไว้อย่างดี นี่นะคะ คือเราก็ไม่รู้นะว่า เพาะพันธุ์แบบไหนอ่ะ มันจะ โตเร็วกว่า แต่ว่าอันเนี้ยคือ คือเห็นได้ชัดเลยว่าเขาค่อนข้างโตเร็วนะ แล้วก็แบบแค่โรยเม็ดไว้ห่อไว้ปิดไว้ แล้วก็ปล่อยให้มันโตไปเลย นี่มีป้ายด้วยนะ ใช่ไหม เขาเรียกว่าป้ายใช่ไหม หนึ่งต้น เดี๋ยวเราก็จะพรมน้ำให้เขานิดนึง ให้เขาเปียกๆเนาะ แล้วก็ใส่ถุง นี่นะคะ ประมาณนี้ เฮ้ย มันมีอันนี้ห้อยอยู่แล้ว เราก็ใช้ได้เลย แล้วก็ ยึดเขาไว้ เพื่อ เวลาฝนตก มันจะได้ไม่ไม่ล้มนะจ๊ะ น้องๆ ตัวเล็กๆ อันนี้ที่เราเปลี่ยนถุงให้ นี่ก็เป็น ที่เขาแยกเอาไว้เนาะ มีอีกเต็มเลย ประมาณนี้ หลังบ้านก็จะประมาณนี้ไว้สำหรับต้นเล็กๆนะคะ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ อย่าลืมดูกายพันธุ์สตูดิโอเนาะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย นี่นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะให้ดูข้อแตกต่างเนาะ เป็นไม้เพาะ ชุดเดียวกัน แล้วก็เอ่อเป็นเมล็ดที่ได้มาพร้อมกันนะคะ อันนี้ก็คือเป็น เป็นตัวที่เราเพาะแล้วเราแยกเอามาใส่ในกระถาง อันนี้นะคะ แต่เนี้ยก็คือเป็นตัวที่เราเพาะไว้ในกระมัง แล้วเราก็ปิด ปิดเขาไว้ซีลเขาไว้เนาะ ให้เขาโตเอง แล้วก็เราเพิ่งมาเปลี่ยนตามในคลิปเมื่อกี้เลยนะ นี่นะ ความแตกต่าง เป็นไม้ชุดเดียวกันเลย อ่า ก็ใช้เวลาเท่ากัน เพาะพร้อมกัน แต่ความโตด้านนอกจะโตกว่าเนาะ ดูความสมบูรณ์เขาค่อนข้างจะดีกว่า อันนี้เป็นไม้ที่อยู่ในในที่ปิดที่เราซีลถุงไว้เมื่อกี้ แล้วก็เพิ่งเปลี่ยนขยายถุงให้เขานะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราเลยเวลาก็ได้เนาะ เราซีลเขาไว้นานเกินหรือเปล่า นี่เพื่อนๆก็เปรียบเทียบดูกันเนาะ อยากให้เห็นความแตกต่าง